เหมือนยกภูเขาออกจากอก เปิด 6 ดาราเพิ่งออกมายอมรับว่ามีลูกสวยหล่อระดับพระเอกนางเอก แต่ปกปิดเอาไว้อยู่นานหลายปี เพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อเรื่องงาน พอยุคสมัยใหม่เปลี่ยนไป จึงตัดสินใจออกมาเล่าความจริง บางคนลูกโตเป็นหนุ่มสาวแล้วครับ อันดับที่ 6 ส้มเช้งสามช่า สาวสวยประจำแก๊งชิงร้อย นึกว่าโสดอยู่ตั้งนานครับ จนกระทั่งเธอออกมาเปิดเผยว่าตนเองนั้นเป็น single mom มีลูกสาวถึง 2 คนด้วยกัน ซึ่งโตเป็นวัยรุ่นกันหมดแล้วครับ ถ้าไม่บอกว่าเป็นแม่ลูก หลายคนคงคิดว่าเป็นพี่น้องกันแน่ๆ และเหตุผลหลักที่เธอเลือกจะเล่าเรื่องนี้ เพราะไม่อยากให้ลูกรู้สึกเหมือนมีปมอยู่ในใจ จึงตัดสินใจจูงมือสองสาวมาโชว์ตัวกับสื่อ บอกเลยว่าหน้าตาสวยไม่เบาทั้งคู่เลยแหละครับ อันดับที่ 5 แจ๊ส ชวนชื่น ตลกชื่อดัง เป็นที่รู้กันดีครับว่าเขานั้นแต่งงานกับภรรยาคนสวยอย่างแจงปุณณสา และมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าน้องแตงไทย แต่ว่าอยู่ๆครับ คุณพ่อแจ๊สก็ทำเอาแฟนคลับตะลึง ด้วยการสารภาพความในใจ ผ่านทาง IG ส่วนตัว ว่าแท้จริงแล้ว ตัวเองมีลูกทั้งหมด 4 คนครับ ซึ่งเหตุผลที่ตัดสินใจออกมาพูด เพราะอยากให้ลูกๆนั้นมีตัวตนในสังคมอย่างเท่าเทียมครับ อันดับที่ 4 ยิ่งยงยอดบัวงาม นักร้องลูกทุ่งเสียงดี มีลูกสาวในสมรสกับภรรยาหนึ่งคนครับ แต่ออกมายอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยมีลูกกับอดีตแฟน2คน ซึ่งเขาก็ไม่เคยปกปิด หรือว่าคิดจะทอดทิ้งสายเลือดของตัวเองครับ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็ยังรับผิดชอบดูแลทุกอย่าง ต่อให้จะยากดีมีจนยังไง ก็จะผ่านอุปสรรคไปกับสมาชิกทุกคนในครอบครัว ถือเป็นคุณพ่อที่ดีมากเลยครับ อันดับที่ 3 ก้องห้วยไร่ ปิดเรื่องราวในอดีตไม่มิดออกมายอมรับว่าตนเองนั้นเคยแต่งงานและมีลูก2คนครับ ซึ่งได้เลิกรากับทางภรรยาคนแรกไปนานแล้ว โดยลูกทั้งสองมีชื่อว่าน้องปิ๊งและน้องปลื้ม เป็นเด็กน่ารัก เห็นหน้าปุ๊บก็รู้เลยแหละครับว่าลูกใคร เพราะว่าเหมือนพ่อมากๆ ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่ของพ่อส่งเสียเลี้ยงดูเป็นอย่างดีครับ และหากมีเวลาว่างก็จะรับมาทำกิจกรรมกันภายในครอบครัว อันดับที่ 2 แตนราตรี เก็บความลับเรื่องของชีวิตครอบครัวเอาไว้กว่า 30 ปีครับ จนในที่สุดตัดสินใจพาสามีเพชรพุทธิพงศ์มาเล่าย้อนความหลัง เคยต้องหลบซ่อนถึงขั้นหนีไปคลอดลูกต่างประเทศ เพราะว่าในสมัยก่อนทัศนคติเกี่ยวกับดารายังไม่เปิดกว้างเท่าปัจจุบัน แต่ว่าวันนี้ไม่จำเป็นอีกแล้ว ขออวดโฉมความหล่อสวยของลูกทั้ง 4 คนผ่านสื่อไปเลยครับ อันดับที่ 1 เอไชยา พระเอกลิเกขวัญใจบรรดาแม่ยกทั่วประเทศ ปกปิดเรื่องราวชีวิตครอบครัวมานาน จนในที่สุดเก็บต่อไปไม่ไหวครับ พาลูกสาวคนสวยน้องแป้ง ออกมาเปิดใจกลางรายการ ว่าจริงๆนั้น เธอไม่ใช่น้องคนเล็กของบ้าน แต่ว่าเป็นทายาทของเขานั่นเองครับ แถมยังมีลูกชายอีกหนึ่งคน ซึ่งเอได้อธิบายเหตุผลที่ต้องปิดบังเพราะเกรงว่าจะกระทบกับการทำงานในช่วงนั้น จึงต้องเก็บไว้เป็นเรื่องในครอบครัว